สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นวันเสาร์นะคะ คลิปที่ผ่านไปวรดายกเสื้อที่ไม่ซับกาวนะคะ แต่ในคลิปนี้วันนี้เราจะมายกเสื้อที่ซับกาวสวยแล้วก็ใหญ่นะคะ เบอร์พิเศษมานะคะ แม่ ช่างเพิ่งเอามาส่งนะคะ ช่างเพิ่งเอามาส่งสวยค่ะ แล้วเราก็จัดโปรเหมือนเดิมนะคะ จัดพิเศษในตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ปกติขาย หนึ่งพันหกร้อย นะคะ แต่เราจะมีจัดโปรพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ ในคลิปนี้สามตัวนะคะ เราดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะจัดโปรอะไร double โปรอะไรบ้างนะคะ จะเริ่มจากเบอร์ อกสามสิบแปดคือตัวนี้นะคะ อกสามสิบแปดตัวนี้ซับกาวอย่างดี ปกติตัวนี้ขาย หนึ่งพันหกร้อย นะคะ สินค้าตัดขายขายขายไปแล้วก็ตัดมาใหม่นะคะ อันไหนที่ขายดีเราก็ตัดอีกนะคะ อันนี้เราจัดโปร หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ อกสามสิบแปดสวยนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของจังหวัดสกลนครนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสุดแท้แน่นอนคือผ้าคามนะคะ สวย อกสามสิบแปดนะคะ ขายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วมาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้อกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบเป็นเจาะฉลุนะคะ เป็นผ้าคามแท้สกลนครเหมือนกันนะคะ สวยนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ วันนี้เราก็นำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ อกสี่สิบนะคะ เจาะฉลุเรียบร้อย อัดกาวเรียบร้อย จากตัวละ หนึ่งพันหกร้อย เราไม่ขาย เราขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ สวยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ จัดโปรให้ท่าน number สองนะคะ ต่อมาเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้อกสี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้อกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบเช่นกันนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นลายดอกพิกุลสวยงามมากนะคะ ลายดอกพิกุลนะคะ เฉพาะผ้าก็ผืนละแปดร้อยแล้วจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ อกสี่สิบสวยนะคะ เท่ากับวรดาใส่นะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเราโอเคมาตรฐานนะคะ เราจัดให้ท่านงามๆนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หากท่านสนใจแคปแอดมาได้นะคะ ต่อมาอันนี้นะคะ ตัวนี้ก็อกสี่สิบ สี่สิบสองนะคะ ตัวนี้อกสี่สิบสองนะคะ เป็นผ้าคามสีตะกอ ลายลูกแก้วสวยตัด แขนยกแขนฉลุมากนะคะ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหกร้อย เราขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ อันนี้ number สี่ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ <coughs> ข้อสำคัญสินค้าเราตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ เราขายสินค้า เราขายด้วยความจริงใจ เราขายด้วยความมิตรภาพนะคะ หากท่านใดสนใจแคป add ไลน์มาทักทายพูดกันนะคะ <coughs> ถ้าพูดกันแล้วก็ขอให้ท่านพูดให้จบเรื่องไปเลยนะคะ เพราะบางครั้งถ้าวรดาไปที่อื่นแล้วเราก็ไม่ได้ตอบก็ขออภัยมันจะเป็นการตอบช้าเนาะ ขอให้เราพูดคุยบางครั้งหรือหรือท่านไม่สะดวกที่จะพูดคุยท่านก็ทักลงไลน์ไว้เลยนะคะ วรดาจะมาอ่านอีกทีหลังนะคะ บางครั้งวรดาก็ขับรถ บางครั้งวรดาก็ติดลูกค้าหน้าร้านนะคะ ก็ทำงานคนเดียวค่ะ พิเศษเลยนะคะ ต่อมาตัวนี้เป็น number one เลยนะคะ number one มาใหม่ อันนี้อกสี่สิบสี่นะคะ สี่สิบสี่นะคะ สี่สิบสี่เกินนะคะ สี่สิบสี่เกินใส่ได้ถึงสี่สิบห้า อันนี้เป็นคอตีเกตอย่างดีนะคะ วรดาปกติตัวนี้ขาย หนึ่งพันหกร้อย ไม่ลดนะคะ แต่เราจัดโปรให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหมือนกัน อันนี้อกพิเศษนะคะ อก สี่สิบสี่ สี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นลายสายฝนสวยค่ะ เป็นแขนกระดิ่งนะคะ เห็นไหมคะ แขนกระดิ่งแยกเกล็ดนะคะ งามนะคะ ขายในราคาพิเศษนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ add ไลน์แคปมาได้เลยนะคะ สวยค่ะ แคป add มาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ตัวใหญ่นะคะ อกใส่ได้ถึง สี่สิบห้า นะคะ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ต่อมาตัวนี้ก็พิเศษเลยนะคะ อันนี้เป็นแขนกระดิ่งแยกเหมือนกันนะคะ เพิ่งตัดมานะคะ อันนี้จัดโปรเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เราจัดโปรไปเลยนะคะ จัดโปรไปเลย อันนี้ number หกนะคะ ตัวนี้ number หกนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ จัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย ขายในราคาพิเศษรัวๆไปเลยนะคะ ขายเพื่อคืนกำไรให้แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สินค้าของเรา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ number หกผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็น number เจ็ด อันนี้ก็สวยค่ะ อก สี่สิบสี่ นะคะ คอเจาะฉลุนะคะ เจาะฉลุนะคะ แต่อันนี้เป็นอกใหญ่ขึ้นมานะคะ แขนก็สบายใส่สวยค่ะ ดูดีนะคะ จัดโปรเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ในราคามิตรภาพค่ะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ number เจ็ดนะคะ และในคลิปนี้นะคะ วรดาก็จะมีพิเศษนะคะ จัดโปรให้ท่านนะคะ จัดแบบไม่ได้กำไรเลยนะคะ จัดแบบ เอาแค่เงินไปให้ค่าแม่กี่ทอก็แล้วกันและช่างนะคะ จัดโปรตัวละ หนึ่งพัน บาทนะคะ อันนี้นะคะ อก สี่สิบสอง นะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ สวยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลจัดโปรนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ขอยก number นะคะ เผื่อท่านหลงนะคะ นี่ค่ะ number แปดนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ จัดโปรเบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกนะคะ อก สี่สิบสอง เป็นผ้าดักแด้อย่างดีเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ สวยค่ะ เป็นผ้าดักแด้ แล้วก็มาอีกผ้าตัวนี้ก็ผ้าดักแด้นะคะ อันนี้อก สามสิบแปด อันนี้วรดาจะแถมให้เลยนะคะ แถมให้เลยค่ะ ดอกไม้สวย หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะคะ หากท่านใดเข้ามาแล้วก็ดูดีๆนะคะ ว่าท่านชอบอันไหนเราก็พูดคุยทักทายกันได้ หนึ่งพัน บาทนะคะ ได้แต่ค่าผ้าค่าช่างนะคะ เพื่อคืนต้นทุนให้แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ หนึ่งพัน เดียวนะคะ ตัวนี้อีกนะคะ อันนี้เป็นลายขอลาย เอส นะคะ แต่ เอส ตัดผสมผสานกันนะคะ ผสมผสานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จริงๆไม่ได้กำไรขาดทุนด้วยซ้ำไปวรดาให้ท่านเลยนะคะแปดร้อยบาทนะคะ ผ้าอัดกาวตัวนี้นะคะ ขายที่ไหนก็ไม่ได้ซื้อที่ไหนก็ไม่ได้นะคะ ขาดทุนนะคะ แต่วรดาจะคืนกำไรให้ท่านนะคะ อัดกาวเรียบร้อยเลยนะคะ อัดกาวสวยงามแปดร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแอดเลยนะคะแปดร้อยบาท หาที่ไหนไม่มี ถ้าท่านไม่รับไว้เสียดายนะคะ แต่ขอเรียนท่านนะคะ ว่าสินค้าที่จัดโปรแล้ว คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้รับแล้วรับเลยนะคะแปดร้อยบาทตัวนี้ number สิบนะคะ number สิบแปดร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ในคลิปนี้วันนี้นะคะ หากท่านใดสนใจอะไรให้ดู อี พี แล้วก็ฟังราคาในคลิปให้ดีนะคะ แต่ละคลิปแต่ละอันจะเป็นราคาคนละอย่างนะคะ บางครั้งก็จัดโปรบางครั้งก็ปกติ ขอให้ท่านดูราคานะคะ ฟังคลิปไหนในราคาคลิปนั้นนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่เอ็นดู ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุน ฝากดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ บางครั้งบางทีท่านโทรมาวรดาอาจจะขับรถ หรือว่านอนพักผ่อนกลางวันก็ขออภัยด้วยนะคะ ส่งส่ง message ไปเลยนะคะวรดาจะตอบและพูดคุยท่านอีกได้นะคะ ขอให้ท่าน ตอบกลับมาด้วยนะคะ เราจะได้เข้าใจกันนะคะ ว่าท่านต้องการอะไรหรือไม่ต้องการอะไรนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ